เอาละฮะกลับมาช่วงนี้ก็
อ่ะ
เป็นเรื่องที่ ใกล้ตัวมากๆสำหรับคนที่อยู่ในวัยทำงาน
อืม อืม
เพราะสิ่งที่เรากำลังจะพูดถึงนี้พูดถึงเพื่อนร่วมงาน
เพื่อนร่วมงานอ๋อ
เพื่อนร่วมงานก็แน่นอนพอขึ้นมาถึงว่าเพื่อนร่วมงานเนี่ย ส่วนมากแล้วเนี่ยนะ
อืม
ผมว่าเกินกว่า 60% เนี่ยมันจะมีความหมายที่ เป็นปัญหาตามมามีความหมายในเชิงลบ
อืมอืม
มีความหมายในเชิงลบไม่หมายความว่าตัวเพื่อนร่วมงานเป็นคนไม่ดีนะแต่ว่าเราหมายถึงสังคมของที่ทำงานที่เจอ
อ่า
อืม
กับคนนู้นคนนี้คนนั้น
ต้องมีปัญหา
ที่เป็นเพื่อนร่วมงาน
เออ
ฉะนั้นหลักใหญ่ใจความก็คือว่าถ้าเราจะพูดถึงปัญหาต่างๆเนี่ย ท่านอย่าเพิ่งไปคิดว่าโอ้โหเราทำไมซวยอย่างนี้วะมาเจอเพื่อนร่วมงานแบบนี้เราทำไมมาเจอสังคมที่ทำงานแบบนี้
อืม
มันมีทุกที่
อืม
ของแบบนี้มันมีทุกที่มากน้อยหนึ่งมากน้อยแตกต่างกัน
อืม
สองอยู่ที่ตัวเราด้วยนะ
เออ
ว่าเราจะเอาตัวออกมาจากปัญหานั้นยังไงแต่มันคงไม่ใช่ทางออกที่ว่าเปลี่ยนที่ทำงานเพราะคุณเจอทุกที่แน่นอน
อืม เอ่อ
แน่นอน
ยกเว้นคุณทำงานคนเดียว
ทะเลาะกับตัวเองก็มีนะ
เออ
ตัวเอง
ทะเลาะกับตัวเอง
ไปเป็นสัปเหร่อ ไปทำงานคนเดียว เออ
ปัญหาเพื่อนร่วมงานที่เราเจอบ่อยๆเนี่ย
เออ
คือสังคมนะ
ครับ
สังคมของคนหมู่มากเนี่ยก็คือการติฉินนินทา เอาเรื่องคนนู้นมาพูดเอาเรื่องคนนี้มาพูด
เออ
หนักไปทางซุบซิบกัน
เออ
แล้วไม่รู้เป็นไรนะพอสำรวจมาส่วนมากมันจะเกิดกับ ผู้หญิงซะมากกว่า
อืม
เออ
ผู้หญิงซะมากกว่าแล้วก็จะเกิดตอนไหนรู้ไหม ตอนนั่งกินข้าวด้วยกัน
หมายถึงผู้หญิงเป็นคนนินทาใช่ไหมอ๋อ
ถูกต้อง ถูกต้องแล้วก็จะเกิดตอนที่เวลาไปจับกลุ่มกันนั่งกินข้าวด้วยกัน
เออ อืม อืม
นะ3 คน 4 คนเนี่ย
อืม
มันจะมีเรื่องซุบซิบซุบซิบคนนู้นคนนี้คนนี้คนนั้นอยู่ตลอดเวลา
ปัญหาเกิดจากการซุบซิบ
ใช่
เออ
ซุบซิบนินทา
เออ
ซุบซิบนินทาแต่ว่าซุบซิบนินทาเนี่ย ถ้าเราคิดซะว่า เหมือนอย่างที่เขามีคำคมไง ในโลกนี้ไม่มีใครไม่ถูกนินทา
เออถูกต้อง
เออ
ไม่มีใครไม่ถูกนินทา
อืม
ถ้าเรารู้วิธีการรับมือถ้าเรารู้เราก็วางเฉย ช่างมันไปปล่อยมันไป
อืม
ไม่ต้องสนใจเราพอจะกระเด็นเข้าหูเรามาบ้างอะคนนู้นนินทาเราอย่างนี้
อืม อืม
คนนี้นินทาเราอย่างนั้น ถ้าเราไม่คิดมากนะแล้วขี้เกียจไปต่อความยาวสาวความยืดโทษนะบางคนก็ใช้คำว่าช่างแม่ง
เออ
อืม
คือไม่ต้องไปยุ่ง
<laughs> ทำบุญทำทานไป
เพียงแต่รับรู้ว่าอ๋อคนนี้นะนินทาเราแบบ
อ่า
อ่า
นี้ เราจะได้ออกห่างๆจากคนนี้ซะ
อืม
แล้วเราก็ไม่ต้องไปต่อความยาวสาวความยืด
โอ้ดี
อยู่กับตัวของเราเอง
ปล่อยวางไปซะให้อภัย
ปล่อยเข้าไป ใช่ถูกต้องใช้คำว่าปล่อยวาง นี่นะฮะ เพราะถ้าทนไม่ได้เนี่ยท่านจะเจอปัญหาที่หนักกว่านินทาคือการแทงข้างหลัง
อันนี้อีก step หนึ่งของนินทาเลย
อืม โอ้โห
ใช่
แทง
มัน
แรงขึ้นแรงขึ้น
หลัง
หนักกว่านินทา
เออ
นินทาอาจจะแบบเอาเรื่องส่วนตัวเรามาพูด
ก็แค่พูด
เออ
ใช่แต่แทงข้างหลังเนี่ยมันเป็นการกระทำแล้ว
เออ
อืม
มันต่อยอดออกไปอีกในลักษณะที่บิดเบือนไปจากข้อเท็จจริง
อ
เออื
ม
ใช่ไหม
อืม
สมมุติเราออกกองถ่าย เราบอกกับทีมงานว่าเฮ้ยไปถึงนะเตรียมไว้ให้พร้อมเลยนะ เตรียมอย่างงู้นเตรียมนี้ไว้ไปถึงให้ถ่ายเลย แต่ถ้าคนจะแทงข้างหลังเราโอ้โหเรื่องมากเลยไอ้นู่นก็จะเอาไอ้นี่ก็จะเอา
อืม
ทั้งที่มันเป็นเรื่องของความพร้อมในการทำงาน
ฮะ
อ๋อ
อันนี้คือแทงข้างหลัง
อันนี้เล่าจากเรื่องจริงไหม
มันต้องมีบ้างแล้วนะ
ไม่ใช่เราจะเรื่องจริง ที่
ยกตัวอย่าง
มันต้องมีบ้างแหละ
นี่ไม่มี
โอ้ที่นี่ไม่มี
ที่ท็อปนิวเราไม่
ใช่เพราะที่นี่ไม่มีแบบกินข้าวด้วยกันต่างคนต่างกิน
มี
ไม่ค่อยมีอะไรกินด้วย ไม่รู้จะนินทาใครกูกินคนเดียวแล้วผู้ชายที่นี่ก็ไม่มีปัญหาเมา กันไม่ทันได้นินทาแม่งเมา
เนี่ย
เออ
นินทาแทงข้างหลังแล้วก็จะมีพวกที่
แทงข้างหลัง
จะอยู่กับตัวเองโดยที่ไม่ร่วมไม้ร่วมมืออะไรกับกิจกรรมของทางออฟฟิศกับทางบริษัทเลย
มีโลกของตัวเอง
คือ ไม่เอาอะไรเลยนึกออกไหม
ใช่ไหม
โลกส่วนตัวสูง
ตัวสูง
คือมันยิ่งกว่าโลกส่วนตัวอีกนะ
อ่า
เอาสมมติว่าเขาต้องทำงาน1 2 3แบบนี้ทุกวัน
เออ เออ
ทำ1 2 3แต่ถ้ามีกิจกรรมของงานออฟฟิศเข้ามาหน่อย
อืม
เพิ่มมาหน่อย
โอ้ยเดี๋ยวจะมีกิจกรรมไปทอดผ้าป่านะเดี๋ยวจะมีงานวันเกิดของออฟฟิศนะ
เออ เออเออ
เดี๋ยวจะมีงานกินเลี้ยงของออฟฟิศมาร่วมงานกันหน่อย ไม่เอาอะไรเลยนะ
ถ้าแทรกเข้ามาจาก1 2 3นี่ไม่เอาละ
ไม่เอาอะไรเลย
มันจะเหมือนส่งมันเป็นลบความรู้สึกงั้นเลยมันไม่ไปมันไม่เอาเลย
แม้จะแบบ สักงานสองงานงานปีใหม่หรือว่างานวันเกิดออฟฟิศ
เออ
ไม่เอาอะไรเลย
แล้วบางทีคนพวกนี้บ่นนะทำไมยุ่งอย่างนี้ ทั้งที่ปีถึงเพิ่งจะมีวันนี้
ใช่
ทำไมมายุ่งอย่างนี้เนี่ย
ใช่
เออ
คือ
เออสังคม
ไม่เอาอะไรสักอย่าง นะซึ่งมันจะตรงข้ามกับอีกประเภทหนึ่ง
อ่ะ
ที่ เอาทุกอย่าง ยกเว้นเรื่องงาน
อันนี้ก็ดีไปอีกแบบ
เอาทุกอย่างยกเว้นเรื่องงาน
เอาทุกอย่าง เดี๋ยวมีกิจกรรมโน่นเดี๋ยวมีกิจกรรมนี่มา
ใช่
แล้วเขามาดึงคนในที่ออฟฟิศเนี่ย
ใช่
แต่งานในหน้าที่เนี่ย
ไม่
มีปัญหา
มีจริง มีจริงทุกที่นะทุกที่จะมีแบบ
มีจริง
แล้วมันก็แล้วคนประเภทนี้นะเวลามาทำงานมันจะใช้เวลาไปกับอย่างอื่นมาก
นี้จริง
อืมอืมอืม
อย่างเช่นนั่งทำงานแป๊บนึง
อืม
ไม่ไปไหนอ่ะให้อยู่ไปดูดบุหรี่แป๊บนึง
อืม
เออ
ดูดบุหรี่
อืม
เข้ามานั่งทำงานแป๊บนึงให้ไปไหนอ่ะอย่ากินกาแฟแป๊บนึง
อืม
ไปกินกาแฟ
เออ
เข้ามานั่งทำงานแป๊บนึงเฮ้ยอย่าไปกินข้าวกันกินไหนโรงอาหารเฮ้ยกินข้างนอกดิขับรถออกไป พักไปอีกชั่วโมงกว่า
เออ
กลับมาบ่ายโมงกว่านั่งทำงานแป๊บนึงไปไหนอ่ะเดี๋ยวดูดบุหรี่แป๊บนึงเพิ่งกินอิ่ม
เออ
เข้ามานั่งทำงานแป๊บนึงเฮ้ยเดี๋ยวกูตบกาแฟอีกแก้ว นึกออกไหมมันจะมีความประเภทนี้อยู่ เดี๋ยวดูดบุหรี่เดี๋ยวกินกาแฟดูดบุหรี่กินกาแฟ
อืมอืม
ทุกที่นะมันเป็นงานแบบไหนนะงานโรงงานงานออฟฟิศนะแบบเนี้ย
อืม
มันจะมีแบบนี้จนบางทีเราก็สังเกต
อืม
มันใช้เวลาวันหนึ่งทำงานเนี่ยกี่นาทีวะ
ใช้ระบบบาสเกตบอลเลยไหมลุกไปโต๊ะกดเวลาปุ๊บ
เออใช่ต้องทดเอาไว้
นะ ต้องทดเอาไว้จะได้รู้เวลา
ต้องหยุดเวลาไว้เออ
เนี่ย
เออ
ประเภทที่ จะใช้เวลาของออฟฟิศเนี่ยไปทำอย่างอื่นซะเยอะ
อืม
อย่างนี้ก็มี
อืม
อืม
นะแล้วก็จะมีอีกประเภทหนึ่งที่ เกี่ยงงาน
อ่า
ขอความช่วยเหลืออะไรนอกเหนือจากงานในหน้าที่ของตัวเองสักนิดหนึ่งเนี่ย
อืม
ไม่ได้เลย
เออ
แม้นานๆทีหนึ่งนะ
อืม
แม้นานๆทีหนึ่งเฮ้ยวันนี้สมชายไม่มาช่วยทำงานนี้หน่อยเถอะโอ้โหไม่ได้เลยว่ะ อะไรอย่างเงี้ยเกี่ยงงาน
อืม
รู้สึกว่าถูกเอาเปรียบ
รู้สึกว่าถูกเอาเปรียบ
อืม
ไม่รับงานไม่ทำไม่ช่วยเหลือไม่มีความเอื้ออาทรอะไรต่อกันเลย
อืม
แต่ก็จะตรงข้ามกับอีกประเภทหนึ่งที่ไม่เกี่ยงงาน
อืม
ชอบรับงานเพื่อเอาหน้า
อื
เพื่อเอาหน้า
ม อืม
อืม
ใช่ไหมไปร่วมกลุ่มทำงานเลยกับเขาแล้วพอเขาชมขึ้นมาหน่อยสมมตินะ สมมติผมออกไปข้างนอก แล้วมีแฟนรายการมาโอ้โห คุณธีระ นะครับตอนที่ผ่านมาเนี่ยสนุกมากเลย
อืม
โอ้โหแต่ละประเด็นดีมากใช่ฮะโอ้โหดีมากเลยก็ผมก็คิดช่วยพี่หนุ่มคิดช่วยพี่กนกคิดนะครับเรื่องประเด็นนี้
อืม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 
ทั้งที่ผมไม่ช่วยอะไรเลย
เอาหน้าเลยพูดเอา
อืม
เอาหน้าเลยพูดเอาหน้า
หน้าอ๋อ
คนที่ชอบเอาหน้าแบบนี้ก็มี
อืมอืมอืม
นี่ ปัญหาแบบเนี้ยมันจะมีทุกที่ทำงาน
อืม
แล้วอีกแบบหนึ่งที่ประจบเจ้านาย ใช่ไหม
โอ้โหขนหน้าแข้งติดปากเลยพวกนี้โอ้โห
อืม แผลบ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  ก็มีทุกที่นะ
มีทุกที่
เออก็มีทุกที่นะ
มีทุกที่
อืม
พฤติกรรมแบบเนี้ย ซึ่ง ถามว่าไอ้พฤติกรรมแบบนี้เวลาเรามองออกไปเนี่ยเรารู้ว่าคนไหนเกี่ยงงานคนไหนเอาหน้าคนไหนประจบเจ้านายเนี่ย
อ่า
แล้วจะทำยังไง
เออ
ปล่อยวาง
ปล่อยวาง
อืม
ปล่อยวาง ปล่อยวางอย่างเดียวเลยเกี่ยวกับตัวเราไหมล่ะ
เออ อืม
ถ้าไม่เกี่ยวแล้วแต่เขา
อืม
แล้วก็ไม่
อืม
อืม
ต้องไปฟ้องเจ้านายโอ้โหเจ้านายคนนี้เอาหน้านะ
อืม
อืมอืม
อืม
คนนี้นะไม่ร่วมงานเลยเลยไม่ช่วยเหลืออะไรเลย ถ้าเป็นผมนะผมจะปล่อยเขาเพราะไม่เกี่ยวกับเรา
อื ม
วันหนึ่งเนี่ย
อืม
คนที่มีอำนาจในการตัดสินใจหรือคนเจ้านายเนี่ยเขาก็จะรู้เอง
อ่า
ว่า
อืม
คนคนนี้เนี่ยเป็นยังไง
อืม
คือเจ้านายต้องรู้อะว่าใครเข้ามาหาแบบประจบ
ใช่ เออมันต้องรู้
หรือว่าเข้ามาหาแบบจำเป็นต้องมาหาใช่ไหมเขาเป็นระดับเจ้านายเจ้าของบริษัทเขาต้องรู้
อืม ใช่ใช่ อืม
เออไม่รู้ก็โง่ไม่รู้ก็ไม่ควรเป็นเจ้านาย
ใช่ไหมฮะ ไม่รู้เป็นเจ้านายได้ยังไงไม่รู้ ต้องเปลี่ยนเจ้านาย
ต้องเปลี่ยนเจ้านาย
เออ
นี่ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเวลามีปัญหาเกิดขึ้นในที่ทำงาน
เออ
นะฮะ อย่างแรกเลยเนี่ยนะ ที่เราจะต้องคิดก่อนก็คือมองที่ตัวเราก่อน
อ่า
อืม
มองที่ตัวเราสมมติเรามีปัญหากับเพื่อนร่วมงานเนี่ย อะไรสักอย่างหนึ่งที่ขัดแย้งกันเนี่ยเราก็อย่าเพิ่งไปคิดว่า เขาผิดอย่างงู้นเขาผิดอย่างนี้ เขาทำไอ้นู่นไม่ดีเขาทำไอ้นี่ไม่ดีอย่างแรกเลยเนี่ยนะ พยายามมองที่ตัวเราก่อนว่าไอ้ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดจากตัวเราหรือเปล่า
เอ อ
อืม
ใช่ไหม
เออ
มันเกิดจากตัวเราหรือเปล่า
เราผิดหรือเปล่าใช่ไหมอืม
เราผิดหรือเปล่า อย่าเพิ่งไปโทษคนนู้นโทษคนนี้โทษคนนั้น
อืมอืม
ไม่ได้
อืม
นะฮะแล้วก็อีกปัญหาหนึ่งก็คือ บางคน พอมีตำแหน่งแห่งหนขึ้นมาสักนิดหนึ่งชอบใช้อภิสิทธิ์ชอบความพิเศษ
อืม
ผมเคยเจอ พิธีกรคนหนึ่งนะแต่ไม่ช่องเรานะ
อืม อืม
เป็นพิธีกรที่ขึ้นมาใหม่
อืม
ออฟฟิศให้ไปงานต่างจังหวัด
อ่า
คืนเดียวนะ
อ่า
แค่คืนเดียว นั่งเครื่องไป ขอชั้นพิเศษ
โอ้อืม
คุณนั่งไปต่างจังหวัดเนี่ยไม่เกินชั่วโมงครึ่งอะในประเทศไทยอะไปจังหวัดไหนอะ
อืม เอาพิเศษด้วยเออ
ขอชั้นพิเศษ ผมขอห้องเดียวนะโอเคไม่เป็นไรเพราะเขาพี่เขาให้ห้องเดียวอยู่แล้วห้องเดียวผมเนี่ย
อืม
ช่วยจัดดอกไม้ให้หน่อยได้ไหม
โอ้โห
ต้องมีดอกไม้ด้วย
อย่างนี้นะ
เออ
อย่างนี้นะ
ผู้ชายผู้หญิงเนี่ย
ผู้ชาย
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 อืม
แล้วพอถึงลงสนามบิน อีกอันหนึ่งลงสนามบินเสร็จไปโรงแรมเดี๋ยวผมไปยังไงเนี่ยก็เดี๋ยวมีรถตู้ทีมงาน
อืม
ไปพ่อทีมงานเลยเพราะพักที่เดียวกัน
อืม อืม
ผมขอรถตาหากได้ไหม
นี
เอ่
โอ้โห
อแยกแยกแยก
พิธีกรเพิ่งขึ้นมาใหม่นะ หน้าใหม่เลยนะ
เออ
อืม
โอ้โหขนาดนี้จนเขาช่องนั้นเนี่ยเขาเลื่องลือเป็นกิตติศัพท์แล้วโอ้โห
หลงตัวเอง
ขนาดนี้เลยนะ
เออเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง
ใช่
เออ
ใช่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางพอมีเริ่มรู้สึกว่าตัวเองสำคัญอยู่คนเดียวสำคัญมากกว่าคนอื่น
อืม
เออ
อย่างเงี้ย
พี่กนกก็เป็นนะ
อะไรฮะ
แต่ว่าไม่ใช่แบบว่าเอาห้องเดียวนะจัดดอกไม้นะ มีใครนอนเป็นเพื่อนไหม
ก็เอาตรงข้าม
เนี่ย แล้วตรงเช้า
ชอบ
กลัวเหงา
เลย
มีใครพาไปเที่ยวไหมกลางคืนเนี่ย
นี่ไม่ใช่ตอนคุณนะ ยังของคุณรอดึกกว่านี้อีกหน่อย
รอดูคนนี้หน่อย
ใจเย็น นี่เริ่มจะเข้าห้องเหรอชวนเข้าห้องเหรอ
นี่
เออ
ฉะนั้น พยายามทำตัวให้ง่ายๆอย่าสำคัญตัวผิด
ฮะ
อืม
นะฮะ
ปล่อย
อืม
แต่ว่า
วาง
ทีมงานเองก็ต้องเข้าใจนะอย่างงานของเราเนี่ย บางทีเราไม่ต้องการอภิสิทธิ์
อืม
เหนือกว่าคนอื่นแต่เราต้องการความพร้อม
อ่า
อย่างเช่นสมมุติว่าเราจะออกกองถ่ายเงี้ย เดี๋ยวทีมงานไปถึงเนี่ย ดู location ไว้เลยนะ จัดเก้าอี้ไว้เลยมองมุมไว้เลย แล้วเตรียมเช็คเสียงอะไรไว้เลยไปถึงเนี่ยถ่ายได้เลย
อืม อืม
อืม
อันนี้ไม่ใช่อภิสิทธิ์
ใช่ใช่
อันนี้คือการเตรียมความพร้อมเพราะอย่าง
อ่า
คือความเป็นมืออาชีพ
เราไปทำรายการเนี่ยเราไปทำรายการสมมุติไปสัมภาษณ์คนอื่นไปพบปะคนอื่นเนี่ยทุกอย่างมันต้องพร้อม
อืม
คือหน้าที่ตัวเองอย่าให้บกพร่องอ่ะ
หน้าที่ตัวเองอย่าให้บกพร่อง
และอย่างที่เจระบอกถ้าเกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยเราต้องหมั่นเช็คกันนะ
มาดูตัวเราก่อน
ว่า ปัญหาเนี่ยมันมาจากเราหรือเปล่า
ใช่
ตอนนี้มันมีเรื่องในออฟฟิศเนี่ยมันมาจากเราหรือเปล่าใช่ไหมหรือไม่งั้นเราทำกิจวัตรประจำวันเราไปออฟฟิศเนี่ยเราต้องเช็คตัวเองให้พร้อมว่าหน้าที่เราแต่ละวันเนี่ยอย่าให้มีปัญหา
อืม อืม
ความเป็นมืออาชีพ
อืม
ความเป็นมืออาชีพ
ความเป็นมืออาชีพ
ส่วนเรื่องนิสัยส่วนตัวนะมันเราไปเปลี่ยนนิสัยคนไม่ได้แล้วใช่ไหม
ใช่
เราไปที่มันก็ต้องทำใจเหมือนที่พี่ระ
ใช่
แต่
อืม
ใช่
อะไรที่มันเกินเลยไปจากความเป็นมืออาชีพเช่นอย่างพิธีกรที่พี่ธีระบอกอะ
เออ
เฮ้ยการมีดอกไม้ในห้องเนี่ยมันเกี่ยวพันอะไรกับความเป็นมืออาชีพในงานหรือว่ามันไม่เกี่ยวไง
เออใช่ใช่
เออ
ไอ้แบบนี้มันไม่ใช่แล้วไง
ต้องถ่อมเนื้อถ่อมตัว
เออ ต้องยิ่งโตยิ่งต้องถ่อมเนื้อถ่อมตัว
ถูกต้อง
อืม
ยิ่งมีอำนาจยิ่งต้องทำตัวเล็ก
อย่าเรื่องมาก ใช่
ครับ
โอเคไหมฮะ
โอเคครับ
ได้ประโยชน์นะท่านผู้ชมฮะได้ประโยชน์สำหรับ ทุกๆองค์กรนะฮะ
อืม
เราพักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะเอาละฮะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะกลับมานะครับ